สวัสดีครับผม เส้นทางเมื่อวานครับ เมื่อวานบ่ท่านท่วมครับเมื่อนี้ท่วมแล้วครับตอนนี้ เส้นทางไปหนองปลาเข่า หนองปลาเข่า <laughs> นี่ครับ ท่วมถนนแล้วครับพี่น้องเขา เหลือแต่ใบวี่แล้วนะครับนี่ ซ้ำนี่ก็ยัง พวกขี่อยู่นะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับพี่น้อง น้ำท่วมเขาเหลือแต่ใบวี่ นี่เลย
เออ
น้ำครับพี่น้องเมื่อวานนี่บ่ท่านมีน้ำเลย ไปเบิ่งว่าน้ำฮอดใส ตอนนี้น้ำขึ้นมาเรื่อยๆครับ ฝนบ่ตก แต่ว่าน้ำขึ้นครับ นี่ก็เอิ้นน้ำแกง เห็นบ่ ไอ้ยาเขากำลังงามๆครับ เขากำลังตั้งท้อง พามาสำรวจ น้ำครับ มีแนวโน้มสิขึ้นเรื่อยๆครับนี่ครับ ขึ้นเร็วมากครับ เมื่อนี้ยังขี่ได้อยู่ แต่มือต่อไปนี่อาจสิบ่ได้นะ พี่ครับในธงนะครับพี่น้องนี่ มือว่านผ่านมาทางนี้ ย่างน้ำปิมถนน บ่ท่านได้ท่วม เมื่อนี้ท่วมหลายครับนี่ครับ ไปเบิ่งว่ามันสิท่วมฮอดไส โอ้ นี่เขากำลังถอก เขากำลังม่าน กำลังงามครับพี่น้องกำลัง ใส่ปุ๋ยใหม่ๆ นี่หมองโน่นมันก็สิบ่ท่านท่วมปานใดนี่ แต่ว่าตลอดทางแล้วเด้นี่ โอ้ยเป็นตะลิโตนเนาะ เต้หน้าอยู่ไสเกาะ หน้าอยู่ทางนี้บ่
แม่นครับ
เมื่อนี้พาพาน้องเต้มาเบิงมาเบิงหน้า ว่าอยากไปเบิงหน้าว่าสันแม่นบ่เต้
แม่นครับ
หน้าอยู่หม่องไหน ก็เลยพาขับรถมาครับ มอเตอร์ไซค์มายากครับมอเตอร์ไซค์ นี่ก็เลยเอารถยนต์มาเลยนะครับทาง เมื่อวานเนี่ยเขาเจ้ามาเกี่ยวเข่า รถจะติดลม มองได้สูงมันก็ยังบ่ทันท่วมครับนี่ครับคางนี่ นี่ขอบสาได้นี่ แต่ว่าน้ำล้นแล้วครับนี่ อุ้ยเบิ่ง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 เขาเนี่ย นี่ครับเขา โอ้ น้ำเขาปล่อยมากครับ เขื่อนราศีนี่ปล่อยน้ำเต็มที่เลย พูดละ เป้าหมายคือเมืองอุบลครับน้ำ ศรีสะเกษนี่ก็เป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อกัน นี่ถ้าผู้ใดบ่เคยมานี่ครับมันก็สิบ่กล้ามาได้เพราะว่าน้ำ น้ำหลายครับ น้ำก็สิประมาณ ยี่สิบเซน รถยังสามารถ สัญจรได้อยู่ นี่โอ้ยบรรยากาศนี่นะ เดี๋ยวนั่นเขาเขากำลัง ถอกงามๆเนาะเต้เนาะ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวเขาก็มาใส่หม่องเลยครับเดี๋ยวสิไปเซ็นเส้นทางทั้งผุน กลับทั้งผุนได้เนาะเต้เนาะ
ครับ
โอ้โห
ใกล้พูด
ถ้าบ่เคยมานี่บ่กล้ามาหรอกครับ
อ่ะ บกลับมาแท้ๆ
นี่ บรรยากาศ น้ำกำลังไหลหลัวไหลลวงครับนี่ ไหลมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเหลือแต่ใบวี่แล้วนี่ <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นว่าน้ำท่วมเขาเหลือแต่ใบวี่ อ้าวตอนนี้ก็สิขึ้นโน่น นี่นะน้องครับพี่น้องน้องปลาขาวบ่ ใกล้สิเต็มแล้ว งัวควายก็สิบ่มีหมองเลี้ยงเลยพี่น้องคน เมืองงัว เมืองควายครับ แถวนี้ควายหลายครับ น้ำท่วมบ่มีหมองอยู่แล้ว
บ่มีคนนำ
นี่ควายกำลังเล่นน้ำอยู่ครับนี่โอ้ยกำลังม่วนเพิ่นแล้วนี่ ควายลอยน้ำอยู่ครับพี่น้อง ควายหลายแห้งแล้วนี่ พี่ พูด มีหลายครับ โอ้ มันก็เล่นน้ำสบายแล้วนี่ นี่ ควายควายเอาขึ้นโน่นนะครับพี่น้องเอา ตอนนี้เขาอยู่ริมสระริมหนองใหญ่นะครับหนองปลาเค้าเนี่ยแหละ จำบ่ผิด <laughs> แถวนี้ยังสูงอยู่อ้าว นี่แต่ว่าน้ำขึ้นมาหลายแล้วครับนี่ครับเบิ่งในหน้าครับ นี่ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ นี่ตอนนี้คือมือนี้นะครับมือนี้วันที่เท่าไรก็เต้วันที่สองบ่
แม่นพูด
วันที่สองตุลาคม สองตุลาคมถนนเส้นนี้ยังบ่ทันท่วมครับ ยังเหลือสูงเติบอยู่นี่ประมาณ ยี่สิบเส้นเอา แต่ว่าข้างหน้านี่เริ่มท่วมแล้วเห็นบ่
แมนคือ
เออเต้ เมื่อวานมาเกี่ยวเขาทั้งนี้แหละเมื่อวานน่ะ เพิ่นเกี่ยวเขานี่มองเพิ่นเกี่ยวเขาเมื่อวานครับ มองเพิ่นเกี่ยวเขานี่บ่ทันท่วมเด้ นี่เห็นว่าเต้เห็นว่า
ยังบ่ท่วม
นี่มือนี่ท่วมแล้ว
ท่วมแล้วครู
นี่
ท่วม
นี่โอ้ปลาปลาหลายตัวละ นี่ครับมองเกี่ยวเขามือว่านครับมือว่านพามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวเขาอยู่นี่ นี่มองเกี่ยวเขามือว่าน รถติดลมอยู่แถวนี่แหละ พูนคันบ่เกี่ยวนี่บ่ได้เด้อนี่เพราะว่ามันท่วมเลยนี่ โอ้เกี่ยวท่าน นี่ครับ มองน้ำท่วมมือว่านครับอ้อมือมือว่านนี่เกี่ยวเขาบ่ท่านท่วมครับ มาเบิ่งสภาพมื้อนี้ครับเริ่มท่วมถนนแล้ว ตลอดเส้นทางที่มาจากหนองแปนนะครับท่วมมาหอดเนินนี่เลย มามาหอด หนอง หนองปลาเข่า นั่นบ่เต้เอ้า
ครับ
มักบ่ละเต้
มาคือ
มาเบิ่งหน้าบ่
ครับ
หน้าอยู่วังใด บ่ทันถึงบ่ ใส่หน้า มันหลงหน้าเลยที่นี่
ลงหน้า
นี่อีกบ่ดน คงสิท่วมคือกันครับ มันเริ่มขามทางอะเด้ มาทางนี้เต้ นี่ เมื่อวานนี่บ่ท่านมีน้ำครับ สถานการณ์น้ำท่วมครับเริ่มปิ่มถนนแล้ว เห็นบ่ พุ่นฟังพุ่นคือแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูล
แต่ลูกไป
แม่น้ำมูลอีกประมาณสองสามโลนี่แหละครับเมื่อวานไปอยู่ มันหล่นมาหลายครับนี่ครับ นี่คือบรรยากาศครับ สถานการณ์น้ำท่วมเขาคือสิบ่ได้เกี่ยวได้นี่ คาดว่าเขาอยู่แถวนี่สิบ่ได้เกี่ยว ฝนไม่ตกแต่ว่าน้ำท่วม นะเต้เนาะ
ครับ
ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยนะครับเมื่อนี่ ในช่วงเวลาหาโมงครึ่งครับพักเที่ยง กะได้มาเบิงสถานการณ์น้ำท่วมอยู่เขต อ่าแถวบ้านกอกแก้วเนี่ยเลยบ้านกอกแก้วมาในเขตตำบลหนองอึงครับ
ยัง
นี่แหละ กะ เบิง โอ้เป็นแต่ที่ตัวในน้ำท่วมนี่เขากำลังสีเกี่ยวแต่ว่าน้ำมาท่วมเนี่ยโอ้ย เป็นแต่เจ็บใจเลย นาเต้เนาะ
ครับ
<laughs> มองสูงก็สิบ่มีน้ำเลยครับมองสูงข้างนี้สูงแน่ เอาแต่ว่ามันก็เริ่มปิ่มมากแล้วเด้นี่ปิ่มถนนแล้ว อ้าวละเราจะกลับอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ปาดน้ำเบิงทั้งสองฝั่งเลย โอ้บ้านเพิ่นเกี่ยวเขาหนีน้ำครับเขาบ่ท่านแก่ปานใดดอก
นี่คู่เขาแก่แล้วนี่
นี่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 เขากำลังถอกโอ้ย นี่ก็สีเลี้ยวซ้ายออกไปครับเลี้ยวซ้ายทั้งนี้ก็สิเป็นคลองน้ำครับ
ไป สุดมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ หรือคลองน้ำนี่แถวนี้สูงอยู่ นี่คลองชลประทานครับ เมื่อวานพาไปเบิงโรงสูบ โรงสูบนี่อยู่แม่น้ำมูล นี่คลองส่งน้ำครับ นี่มาว่า
ปิ้งชิลิ
นี่เป็นคลองทรงครับนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆมีสองเส้นนะพี่น้องนี่เส้นหนึ่งนี่คลองสองเส้นตัวนี้ไปแถว บ้าน หัวขวาหน้าแปะบ้านหน้าแปะเนาะ
อุ้ยคู่วันนั้นแปะนี่นะคู่
นี่นี่ทางเส้นนี้ครับเดียวไปนี่ แต่ว่าเขาสิไปเส้นนี้ครับ
นี่แปลกๆเลยนี่
ผุ่นฝูงควายเต็มเลยผุ่น
แปลกๆเลย
จำได้ยัง
จำได้แล้วคู่ข้างนี้คุยมืออยู่
เคยมาบอ
แม่นคู่ แต่ผมไม่เคยมาเส้นทางตรงนั้นนะครู
โอ้เส้นทางนั้นบ่เคยมาเนาะ
แม่นครูตรงตรงนี้เหรอครูผมผมเคยมาอยู่
โอ้นั่นน่ะมาเส้นเส้นนี้ก็สิไปเขื่อนที่เป็นหม่องลงสูบสูบน้ำนะ ไป ไปฝาย ไปอ่างเก็บน้ำนะนะ นี่ บรรยากาศช่วงเที่ยงครับผม ถ่ายไม่เบิ่งพูนเขาออกมาได้พูนเด้เต้พูน
แม่นครู
พูนชายป่าพังพูน ออกมาระยะทางก็ไกลเติบอยู่
ไปไง
นี่ไกลแห้งครับพี่น้อง เอาพบพ่อกันสำเร็จก่อนเนาะเต้เนาะ
ครับ
เอาก็สิกลับโรงเรียนล่ะ